อิทัง สัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทัง สัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวง และสัมภเวสีทุกตน ทั้งที่อยู่ในเรื่องเล่าก็ดี ทั้งที่ไม่อยู่ในเรื่องเล่าก็ดี ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้หลุดจากบ่วงความทุกข์ทั้งปวง และไปสู่สุคติด้วยเทอญ เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นบริเวณแม่น้ำปิง จังหวัดเชียงใหม่ ย้อนกลับไปในเหตุการณ์วันนั้น เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อปี ห้าสี่ มีเด็กผู้หญิงที่เป็นชาวไทยใหญ่ ได้เสียชีวิตและศพลอยตามน้ำมา แต่ที่น่าสยดสยองก็คือ เมื่อไปพบศพกลับมีแต่ตัว ไม่มีหัว ซึ่งมาทราบทีหลังว่าเด็กหญิงคนนี้ ชื่อเด็กหญิงปลาทู อายุเพียงหกขวบ เป็นลูกสาวชาวพม่าที่จมหายไปในแม่น้ำปิง ช่วงบริเวณบ้านม่วงค้อน ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสันนิษฐานกันว่าน่าจะตายมาแล้วประมาณสิบวัน เมื่อชาวบ้านไปพบ ศพเด็กก็เริ่มจะขึ้นอืดและเหลือแต่ตัว ส่วนของศีรษะได้หลุดหายไป โดยร่างของเด็กน้อยนั้นลอยมาติดริมฝั่งแม่น้ำปิง ตรงบ้านห้วยโจ้ ตำบลแม่นะ ซึ่งห่างจากจุดที่ตกประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ด้านทีมงานกู้ภัย อปพรเชียงดาว พร้อมกับตำรวจ และแพทย์เวรโรงพยาบาลเชียงดาว นำศพขึ้นมาตรวจสอบ สภาพเน่าแล้ว และไม่สวมเสื้อผ้า ส่วนศีรษะที่หายไปนั้น ตอนแรกสันนิษฐานว่าเมื่อศพเน่าทำให้ศีรษะน่าจะไปติดกับกิ่งไม้ตามชายฝั่ง และเมื่อกระแสน้ำไหลเชี่ยว จึงทำให้ส่วนหัวและตัวขาดออกจากกัน แล้วศพก็เลยลอยตามน้ำมา เบื้องต้นยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้ จึงอยู่ระหว่างเก็บศพไว้เพื่อรอญาติมาติดต่อรับไป แต่เหตุการณ์กลับไม่จบลงแค่นั้นครับ เพราะมีชาวบ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่หลายคน พบเจอวิญญาณของเด็กหญิงมาปรากฏกายให้เห็น เหตุการณ์ที่ชุดกู้ภัยเจอวิญญาณเด็ก วันนั้นช่วงเวลากลางคืน ทีมกู้ภัยชุดที่เป็นคนไปนำศพของเด็กขึ้นมา กลับเจอเหตุการณ์ประหลาดชวนสยองขวัญ เมื่อต่างเจอผีเด็กที่ไร้ศีรษะ เดินวนเวียนอยู่ใกล้ตู้ยาม เห็นกันเต็มตาพร้อมๆกันถึงสองคน จึงเชื่อว่าวิญญาณของเด็กคงไม่ยอมไปไหน คงเดินวนเวียนหาศีรษะอยู่ตรงบริเวณริมน้ำที่พบศพแห่งนั้น สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก ด้านนายนิคมกล่าวยืนยันถึงเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกนี้ว่า เมื่อเวลาประมาณตีสี่ของวันที่แปดพฤษภา ขณะที่ตนนอนอยู่ในตู้ยามอปพร ตนเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมา จึงได้ลุกออกมาข้างนอก ปรากฏว่า เห็นเด็กเดินวนเวียนไปมา ที่สามแยก ไม่สวมเสื้อผ้าและไม่มีศีรษะ ตนพยายามเพ่งดูให้แน่ใจ และเห็นว่าร่างของเด็ก หายไปต่อหน้าต่อตา ตอนแรกก็คิดว่าตาฝาดไปหรือเปล่า เมื่อทำธุระเสร็จ จึงเดินกลับมาเพื่อจะไปนอนต่อ สักพัก ก็ได้ยินเสียงเดินอีก ตนจึงลุกขึ้นมาและลองมองผ่านบานเกล็ดออกไป ยังสามแยกจุดเดิม ทีนี้ก็เห็นเด็กไม่มีศีรษะอีกครั้ง ตนจึงรีบปลุกนายจิต เพื่อนทีมงานที่นอนอยู่ด้วยกันให้ลุกขึ้นมาดู ด้านนายจิต ก็เป็นอีกคนที่เจอเรื่องราวชวนขนหัวลุกในค่ำคืนนั้น เขาเล่าว่าเมื่อเวลาประมาณตีสองวันเดียวกัน ตนออกมาดูความเรียบร้อยตรงบริเวณรอบๆก็เจอเด็กไม่มีศีรษะเดินอยู่เช่นกัน ตอนแรก ก็นึกว่าตาฝาด แต่หันกลับมาดู ก็ยังพบเด็กคนนั้นอยู่อีก จึงได้เดินกลับเข้าไปที่ป้อม แต่ไม่กล้าบอกให้ใครฟัง เพราะกลัวเพื่อนจะหาว่าสร้างเรื่องขึ้นมาเอง กระทั่งนายนิคมที่เห็นทีหลังตน และได้มาปลุกให้ตนไปดู จึงมั่นใจว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเด็กคนนั้นจริงๆ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวการพบเห็นวิญญาณของเด็กหญิงหัวขาดนั้น ไม่ได้มีแต่ทีมงานกู้ภัยสองคนเท่านั้นที่เจอ หากแต่ชาวบ้านในละแวกนั้นก็ยังเคยเจอเรื่องชวนขนหัวลุกนี้กันด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ จะได้ยินเป็นเสียงเหมือนเด็กร้องเพลง เป็นเพลงทำนองพื้นบ้านของพวกชาวไทยใหญ่ ดังแว่วมาในยามค่ำคืน จนทำให้ชาวบ้านต่างไม่กล้าผ่านมาบริเวณนั้นอีกเลย จากข่าวคราวร่ำลือกันมากขึ้น ทำให้ทีมกู้ภัยที่พบเห็น พร้อมกับชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ได้ทำพิธีไหว้ศาลฤาษีที่นับถือ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้บริเวณป้อม รวมไปถึงไหว้จุดบริเวณที่พบผีเด็กเดินวนเวียนอยู่ด้วย นายไผ่ หัวหน้าทีมงานกู้ภัย เปิดเผยว่าในการไหว้ขอขมา ไม่ใช่พวกเราจะกลัวผีอะไรทั้งสิ้น แต่เพราะทำงานเกี่ยวกับการเก็บศพ และช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่างๆ ที่ผ่านมานั้นเห็นมาทุกสภาพศพแล้ว จึงไม่กลัวภูตผีวิญญาณ และที่ตั้งของกู้ภัยอปพลเชียงดาว ก็มีศาลหลวงปู่ฤาษีที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพวกทีมงานกู้ภัยอยู่แล้วด้วย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องผีเด็กที่เดินตามหาศีรษะตัวเองนั้น ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวา โดยเฉพาะสองหนุ่มทีมกู้ภัยเชียงดาว ที่เจอผีเด็กทั้งสองคน นั่นคือนายนิคมและนายจิต โดยทั้งคู่ได้ทำพิธีไหว้ขอขมาศพไปแล้ว แต่ขวัญกำลังใจดี ไม่ได้หวาดกลัวอะไร และจะหมั่นทำบุญไปให้ผีเด็กที่เคราะห์ร้ายด้วย ส่วนเรื่องการส่งทีมไปติดตามหาศีรษะเด็กที่หายไปนั้น ก็คงจะดำเนินต่อไป ถ้าหากชาวบ้านพบเห็น ก็ขอให้รีบแจ้งด้วย แต่ตนเชื่อว่าบางทีศีรษะอาจจะเน่าและจมลงไปในน้ำปิงแล้วก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม พอข่าวเรื่องการพบวิญญาณของเด็กหัวขาด เริ่มหนาหูขึ้น ก็มีชาวบ้านบางส่วนที่อดเวทนาสงสารไม่ได้ จึงพากันตั้งศาลขึ้นข้างทางในบริเวณนั้น จนต่อมาก็มีคนไปกราบไหว้ รวมถึงไปขอเลขเด็ด แล้วว่ากันว่าถูกหวยกันมานักต่อนัก หลายต่อหลายรายแล้วด้วยสิ แต่ก็ดูเหมือนว่าวิญญาณผีเด็กจะยิ่งเฮี้ยนมากขึ้นไปอีก เมื่อชาวบ้านที่ไปขอเลขเด็ด ดันไปสัญญาว่าถ้าถูกหวยแล้วจะช่วยหาหัวเด็กที่หายไปให้เจอ แต่ก็ไม่มีใครหามาได้สักที ส่วนด้านคดีความในเวลาต่อมาตำรวจได้ค้นพบหลักฐานบางอย่างที่ยืนยันได้ว่าเด็กหญิงไม่น่าจะตกน้ำเสียชีวิตเอง น่าจะมีการฆาตกรรมแล้วโยนศพน้องลงไปในน้ำมากกว่า และนี่ก็คือเรื่องราวชวนสยองขวัญที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ที่นับถึงวันนี้ก็สิบกว่าปีแล้ว ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนาน แต่ก็ยังอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยค้นหาความจริง และจับคนผิดมาลงโทษให้โดยเร็ว เพื่อว่าวิญญาณของน้องจะได้ไปสู่สุคติ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ถ้าหากท่านชื่นชอบในผลงานของพวกเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าหากท่านใด อยากจะสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ก็สามารถโดเนตตาม คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะพัฒนาคลิปเรื่องเล่าของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อผู้ฟังทุกๆท่าน ขอบคุณครับ